โอ้มาแล้วก็จมมาแล้วก็ฮ้ายหมู่ โอ้ยคุณนายหงคง ไปไหนกัน
แล้วได้คนโสด
เนาะ
มาฮะนั่งนอนอยู่ลำพัง
เที่ยวทำมาสิล่มแล้วค่ะโคตรโคตรต่อยมูบ่เก่งจะมาต่อยนี่ใช่เอง
เอาเจ้าเฮงกว่าของคอยเจ้าไปเกี่ยวโลด มันนอนผ่าแล้วมันเมื่อย
สวัสดีจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีฝนตกบ่ได้เห็นเวียกเห็นงานสองมือตำมือกระนอนนั่งเลาะพึ่งลมเป่าอยู่แถวคันนา
เกี่ยวไปได้นี่เจ๊ตุย น้ำมันแห้งจากเกี่ยวแต่เช้าโห
มาเกี่ยวหลดนะ
เออ ก็มีบ่อนตากแล้วเนาะ
สิตายังเกี่ยวเข้าไปในของเป็ดนี่มันก็เบิดแล้วมันแล้วก็เกลือคือเก่านะเป็ดนะ ทำให้เดียวดี
<laughs>
แล้วก็ค่ายเอาเป็ดผูก
เอาข้าวปั้นก่อน
เขาปั่นเขาอันนั้น
ถ้าเกิดมีโอกาสออกมาปั่นเนาะพ้นโตกับปั่นกันเนาะ
เออ
แล้วเจ้าคือบ่เกี่ยวของเจ้าน่ะ
บ่ได้คอยเป็นกบอุตุป่านนี้ก็สิไปเกี่ยวข่าวรอพ้นโอ้
เออ เนาะโหยเออโหสภาพพ้นอากาศอยู่
ยอย่าหนาว
เออ
คอยเลย ทุบเสงี่ยมเตรียมตัวแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์พวกก็ย่านตั้งแต่เมื่อวันศุกร์พุ่น วันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็กันเลาะ เตินอยู่แล้วคอยก็ไปหัวควันทงนั่นทงนี่แหล้วคอยกบอุตุเนาะ
ข้อยก็ว่าอยากเกี่ยวแหละที่แรกนะ ฝนตกจากแล้วก็เลยอย่า
คนน่ะกะมาไว้โพดเวลากับซีเอ็ดโมก็สิไปหัวควันอยู่ในทงนาตัวบ้านนาดูนั่นนะเฮ้ย
<laughs>
คอยสิไปนั่งสวดวานหัวควันบนอยู่แต่ว่ามาไว้กระดอตั้งแต่คืนนี่ผู้
มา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 กินหวานนี่มา มาซิมให้แน่เอาถั่วดำลงละดำดำ
งามมันรีมองหุ่งนี่เป็นหมากแล้ว
อ้าว
ดีได้กินย่ำแล้ว อ่ะ
ของโตได้เฮ้ยฮือแล้วพอดีบ่เฮ้ย
เบิ่งได้อ่ะนี่กาบ
โอ้นอนแอกแรกแอกแรกอยู่เฮ้ย
กาบมันบอกเรามาเทศนี่เนี่ยมันก็ออกที่เจ้าเนาะ
เออ
อันใด
กาบมัน
กาบมัน เออ
หัวเขาหลอกแต่แหลมนะ
เอาหวานมาให้อั่นเขาเจตุยกินนะ
บอกว่าฉันบ่อยากเดี๋ยวฟังหอมไอ้ฉันเหม็น
จึงคือคุณนาย คุณนายฮงคง
นะ มีผักเสียนจะบวนกินผักเสียนก็สิว่านให้เจ้าให้จุ่ม
โอ้ยขอโลกถิ่มบักหลายๆหนึ่ง
ลูกให้สิเตกงานกูจะเขาได้มาแช่
เอ้าก็มันหกอันนี้แหม
เจ้าเอาลงว่ามันเข้มน้องหูน้ำลงนั่น
พักเสียนนะ
ว่าสิว่ามันย่างอยู่ไหน
นายยิ้มยังอยู่
เออเนาะน้ำลกอันก็ได้น้ำหลายเติบเนาะเฮ้ย
อืมน้ำเพิ่มหลายเติบเลยเฮ้ย
พวกเขากับจะสอนเนาะแบกไปสองคนกับบ่ได้
อ้าวสิบไปได้เฮ้ยใครว่าชิดสอบเจ้าสอบให้ดีเอาดีนะ
เอาเนาะหมู่ปลูกผักเฮ้ยหมู่กะโคนลงโคนลงแล้ววะเฮ้ย
เอาโคตรทางนี่ตัดเงาะตัดยอดมันบ่
น้ำเพิ่นตัดยอดมาเสียบ
ที่ มันแตกไหมบ่
ขยายหัวออกไปทางหลังพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะ ปลูกมะถั่วดินไทยแต่เช้าพู้นแล้วก็สิเอาผ้าสแลมอ้อมก็ยังบ่เบิดดอกเฮ้ย
อ๋อ
ก็อยากได้อยู่
ผักซี่คือหัวล้านใช่จ้ะ
เออ
โอ้ก็อ่านบอกว่าอย่าหว่านที่หลาย
อืม
อืม
ผักซี่ที่วานมันที่โดดยวม กินมาแล้ว
น่ะก็อาจบอกว่าอย่าหว่านถี่หลาย
อืม มันกกน้อย
เออมันกกน้อยมันบ่แซ่บ
นี่ตะกะแตนนะจะบริหารแนวมาสีดนี่มันมาสิแตกเลยตะกะแตนนี่
ตั๊กแตนหยังเฮ้ย
บอกก้นอีกแล้วพระเจ้าจิบตุ้ย
มันนะ โอ้ยฉันก้นเห็ดหวานนั่นน่ะหัวสำแขนนี่
พวกเข้าคนนั้นสมัครเบ็ดนี่
จ้า
พูดพวกว่าคนในวัดดินบ่มีผู้มีผู้เนาะ
อืม
นี่ฉันก้นเรียบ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 มานี่เนี่ยมาได้ใน
ยังยังจุ่มนี่บ่
นี่มาได้ในนี่นี่หัวบักใหญ่นี่
เออจุ่มนี่นะไว้ให้ปิ้งเด้อเฮ้ยไว้ให้ปิ้งกันทอดเด้อจุ่มนี่
จุ่มจุ่มนี่นั่น กะนาสิอันนายุมันห้องกะงามนี่
อืม
เออมันห้องกะงามมันห้องกะใหญ่
อยากปีกอยากทอดข้าวแน่เครื่องมันเขาโลกออกมาไปปลูกไว้กินแน่เออ
<laughs>
นี่คือมากินแต่หัวมาลาย
อ้าวปลูกแล้วมันเป็นโอ้ย
โพดโพกันนอกจกไว้ถิ่มซื่อๆคันมันไงมันเขาทมเฮือนกันยังปลูกหาไปบ่เบิดเออ
เออคันน้องเออคันไปปลูกจะมันเป็นยังไง
เนาะ จกมาที่แตกยังเลยบ่คันน้องมีแต่ขี้ดินปลูกมันเพื่อเออ
<laughs>
เขาจะกระหาบมาทอดละเด้
คุณนาย
แต่เดือนหกมานะ
คุณนายตุ้ยตุ้ยมาสำรวจบ้าน เอาบ่าวานมาอั่น
แล้วอันนี้เสียไปปลูกที่ไส
บ่บ่ได้ปลูก
แล้วคือว่าปลูก
บ่
มันเป็นหยัง
บ่ปลูกแล้ว
เอาคือว่าปลูกเขาจะว่าปลูกแล้วเสียไปปลูก
เอา โอ้ยก็เก็บเอากว่ายอดตัวมันงามๆน่ะกว่า
มาก่อนเสียไปให้เขาเอ้ยปลูกอยู่ดอน
อืมคืออยู่
อ้ายออกไปหาบนนั้นในบ้านน้อยกะ มันเน่าห้าเอาเครือมันเพื่อเกียรติไปปลูกนั่นแหละมันมันกี่ไร่
อืม
ลองต้องแต่งนำโยบแล้วเราก็จะไปปลูกไว้
จักยังบ่ได้ไปส่องเบิ่งอยู่บ่อนปลูกไว้อยู่อั่นเดินเรือนพู้น ปลูกไว้บักหลายๆหนึ่ง
อันนี้นะมันเป็นพุ่มบนเอาในเฮือนเอยเกียรติไปปลูกแล้วมันยาวไปเรื่อยๆเลยมัน มีแต่เครือเกเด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 ไป
เนาะอันนี้ใครแน่ล่ะ
อันนี้มันเป็นพุ่ม
ปลูกแล้วเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หัวน่ะ นั่นเด้นะไปขวดเบิ่งดูนะ
อันนี้นะ อันนี้ล่ามข่าวป้าข่าวโด่งพูแล้วก็มาบ่ได้มียังมันมากก็ค่อยสิมาตัดเอา
นั่นมันเจ้านะ ขวดอันตั้งแต่เจ้าขวดพู้
เมื่อวานนี้เขาเอาไปดอนแล้วแต่ว่าเสียเมื่อไหร่เขาปลูกสนาม นำลงเข้าไป
อืม ยังไม่มีตังค์จ่ายเงินเดือนตุ้ยตุ้ยพี่น้อง
ไม่เป็นไรจ้า อันดิแตกว่าไงนึงนี่เด่นนี่
เพราะว่า บ่เอื้อยังบ่ได้ไปเอาเงิน
นี่ดิแตกว่าไงนึงนี่คือบักกนนี่
นี่เสือ
นี่เด้นี่
โอ้ยดินแตกบางใหญ่เจ้าก็สิก้นบ่เอาก้นเฮ้ยเจ้าอยากก็ก้น
แม่นบอกน่ะหัวมันบางใหญ่ๆเรื่องเอออยู่
นี่อ่านมาก้นอันนี้ไหมเฮ้ย
อาเอาละแม่เจ้าผู้อยากไปปิ้งนะบ่ได้อึดแต่อยากพี่อยู่เงาคูนพี่
เออมันดินเหนียวนะมันเป็นหัวใหญ่ได้อาร์ต
นี่ตัวนี้เพียงแตกใหญ่อ่ะนี่
ไม่เอาเสียมันเป็นอะไรเฮ้ย
<laughs>
แตกแตกยังเลยแต่ว่า
นี่นี่ตัวนี้ก็แตกนี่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 แล้วตัว
คือแม่ดินห่มมันนี่มันบ่มันบ่อันหลอนเนาะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้แตกใหญ่นี่
เออ
อ่าบัดของเอ้ยในเอ็นมันถ้าไปตัดเอาเครื่องนะมันบ่ได้มีหัวได้อาร์ตเอื้อ
อืม
มันบ่ได้มีหัวแบบนี้ได้อันนี้มีหัวเนาะ
จากอันนี้เขาก็ อันนี้เขาก็บ่ปลูกแล้วมัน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 หัวมันน้อยแหม
มันดิ มันดิมันบอกคือมันนะนะเจ้า
มันบ่เออ
อันนี้นะ อันนั้นมันเป็นจุ่มอยู่อันนี้บอกว่านี่มันน้องมัน
มันตัวนั้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่อันนี้
คือมันเหลืองเนาะ อันนี้มันแหละแต่ว่า
มันเหลือ เหลืองเฮ้ย
มันเหลือง
โอ้ยจะตุยหักแล้ว
สุดแล้ว
นะไม่ใช่ทุดแล้วนี่ยังมากลายนี่
เป็นพันธุ์ดั้งเดิมอันนี้นะ
โอ้ยเห็นเล่นมันทำมันนะเบิ้ง
จ้าง
โอ้ย ผู้ขม่อมบาง
ฉันไม่ได้บางเด้อผู้นั่นเด้อบาง
โอ้ยังบักยาวอยู่จะตุ้ย
เอาให้ป่ากินสักว่า
เฮ้ย
อืม โอ้ย ขะล่อนขะแล่นอยู่
ภาษีว่า มาหากินป่าอย่าไปหาตึกบ่เด้อเนาะจะตุ้ย
โอ้ย ป่ายังหลายอยู่เฮ้ย
เออ
มื้อวานนี้แล่นเล่นน้ำสิเว้าบ่จ๊วบจ๊วบ
ครับเอาแล้ว
ก้นเอาโลด รื้อออกโลดนี่นะ เราสิรื้อออกแล้ว
บ่นะ ไปซื้อเฮ็ดหยัง
เราบ่ เราบ่เอาแล้วไงพันธุ์นี่น่ะ
เออคันบ่เอาแล้วมันมากเขาเสียเมื่อไว้ให้เขาปลูกอยู่ดอน
เออ
เขาหาเครือมันมันอึด เสียเมื่อให้เขาอ้ายไปปลูก
นี
นี่ลบเอาเลย่แล้วก็นั่นน่ะเจ๊ตุ้ย
โลกเอาโลนี่เลยจิตุ้ยนี่ มันแตกอยู่ในดินแตกอยู่แถวมันนี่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 นั่นนี่เฮ้ย
ลบเอาเลย
นี่นี่
ตัวที่ท่านดึงธรรมศาสตร์มาเดี๋ยวนี้
เอาบัดแน่ชวนมันเขาเอ้ยบัดเฮาตัดเอามาปลูกแล้วมันบ่ได้ได้เด้เออมันบ่ได้เป็นหัวอะไรคนพัก
นี่นี่นี่ นี่เบิ่งนี่ เดี๋ยว นี่เบิ่งนี่ดินแตกเคิบนี่ นี่ นี่ดินแตกเคิบนี่อ่ะนี่ นั่นเห็นบ่นี่นี่หัวมันนี่
มาเจิญท่านน้องเขาจะมาเข้าไปค้า
โอ้ยเฮานี่ ขุดขึ้นมา นั่นเจ้าอย่าซับมัน โอ้ยเฮ้ย
อืม
โตก้นสิบ่ดีก็บ่เฮ้ย เนี่ยนะ นางก้นมันนะมีแต่หัก
โอ้ยส่วนมันจะเอาไปเฮ็ดหยังเด้
อืม
โห
ทอดมาจิ้มแขวก่อน
เนาะ อืม
ดึงเอารถนะอาร์ต
นี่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 
ใครมาชิงคือเลยเนาะ
คอยเสียเมื่อ
มันจะ
นี
ปลูก
ชิงกันนะ
่
คอยเสียเมื่อปลูกอยู่ดอนนี่
นี่มาเอาในนี่มึงเนี่ยดินแตกเคิบนี่
ใช่ พ่อให้อ้ายไปปลูกอยู่ดอนนี่เราหาเครือบ้านมื้อนั้นเราออกเอาอยู่บ้านนอกนั้นบ่ได้
นี่ ละตุ้ยนี่
น้ำลงเลย
นี่ละตุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยเธอ เธอก็เอาออกไปข้างนอกกว่า
เว้ยมันจะออกข้างนอก
เขาบ่เอาแล้วผ้านี่นะมัน มันแบบหัวมันห่าง
โอ้ยเอาไปว่านไว้ดีกว่ามักเตี๋ยวนี่ ในเบิ่งในเพิ่นบอนเพิ่นว่าเนี่ยมนต์เงามันสิแตกอยู่เงาของไผจนเบิด
ปานนั่นบ่
เอาไปว่านดีกว่ามักพริกยกแต่แท้
น้องเฮ้ยเผาปอปิดอ่ะเนาะถ้ามันซุกเนี่ยจิ้มจะซื่อ
จะแม่นบ่อึดแต่อยากได้
ปิดปิด ปิดให้แม่ใหญ่วงแล้วเทื่อหนึ่ง
จะแม่นเขาบ่อึดแต่อยากเขาถิ่มเขาป้านนี่แต่อยากเก็บเมื่อวานแล้วเนาะ
บ่ได้ถิ่ม อ้าวก็เก็บมาว่านเฮ้ย
บ่เบิดได้เอาไปว่านได้
<laughs> สิมาบุ้งมาบ่บ่
อัน โอ้ยเอาไปบ้านมันตุ้ยอยู่แต่นะ
เออ
สิเก็บเมื่อวาน
บัดมาเฮ้ย
สิว่าเด้อมันมาอะไรบ่ได้แว่ดอก
โอ้ย เครือมันเจ้านั่นเด้ซะ
โอ้ยเอาทอดเถอะจับได้สิเอานี่
เครือมันนี่ก็เอาใส่กระสอบไปดำโลด
นี่ นี่บอนี่
สิเป็นบ้าถือไปก็ดี
อัน อันอันคนสิเว้า
อะหยัง
หากแต่ว่าก็ดีนิดนึงมันงาเอาไปกินเลย
เป็นอะไร
มันออกห่างแต่ละนานนะ
เออ ก็ว่าแล้วมันออกเสียงห่าง
พริกหาวนะบ่ได้ซื้อหมักพริกดิบเด้อมันนานออกมันถ้าก็ออกนี่หมักพริกดิบมันได้สองใบละเด้อ
เหรอ เออ เอามาโลดสิปลูก นิสัยหัวมันน่ะ นั่นอาจ เอออาจ
โอ้ยแมงห้ำ
นี่อาจ
แมงบอก
เออ มันก็มีแมงเนี่ยนั่นแหละเฮ้ย มันเฮิงเลยเนาะ
ยำพลยำผ่ามันก็มีแมงแต่ว่า
นี่ เอา
อืม
นี่เดี๋ยวมันก็เป็นปุ่มอยู่เด้นี่
นั่นดิเออ เป็นปุ่มอยู่เด้อเฮ้ย
ออกลาบลาบอยู่
อืม
ในป่ากินได้เป็นเพียง
<laughs> นี่หมองมันแต่เขิบนี่ แค่นั้นแหละซับ
อืม
โอ้ยท่านน้องเขาบ่ได้ย่างเลย
อืม
ยาเราก็ยังจกมาอยู่
เฮานี่เฮานี่ล่ะคูณ
เขาสีถมอยู่
ว้ายเอาแน่มันตกไปแล้วมันแม่งหมดแล้วมันอันนี้มันแม่งหมดแล้วนะ
ใช่ สิหน่อยหนึ่ง เอ้า เฮ้ย
เขาสิทมน้องนี่
เขาอยากถม แต่ข้อยผัดอยากขุด
เขาสิโรงงานบ่
บ่
เขาสีถมมันเพลง
เขาสิถมให้มันเพียงให้ไปเดิน
มันบอก
ดีแต่ว่าเวลาบัตตีรถใหญ่จังเข้ามาได้หลายเนาะ
เออ
จอดลำๆอยู่เนาะ สมัยคู่มือ
ทำ
เขาสิไว้
นี้มันสิสมัยอ่ะ
บ่สำคัญทำมานี่ก็ได้
สมัยแนวอื่นเด้อเนาะเนาะ
เขาสิไว้ปลูกเรือนให้ลูกชายเขานี่นี่นั่น
สมัยจอดแบบตีเนาะ
เออ เขาสิปลูกเรือนให้ลูกชายเขา
อยู่แล้วกันก็ไม่ได้อีก
บ่แล้วเฮ้ย จักหน่อยก็ปู่กับย่ามันสิกิน กินหัวกันอันนี้เฮ้ย
ดึงไปดึงไป
อืม
มันได้สิเห็นส่วนมันนี่ทางได้ขาดเลย
นี่นี่เฮ้ย เลือกเอาไปโลด
กูกับยาสิเฮ็ดหยังกันนั้นวะนาน
โอ้ย ปู่กับย่าก็ อยู่เรือนคนละเรือนเถอะเนาะ มันก็บ่ถือกันละเฮ้ย ลูกไผ่กับเขยนั่น
เฮ้ย
อืม
แต่ว่าปากนะกระถางยาตายอยู่ว่าจังมาอยู่
โอ้ย
แต่ว่าอยู่ร่วมกันกับบ่ถึกกันเนาะ
<laughs>
เนาะอาร์ต
เออ
เดี๋ยวว่าอยากอยู่น้ำลูกน้ำเต้าบ่สิบ่ถึกกันสิอยู่
น่ะเฮ้ยถึกแล้วได้นะถึกหัวได้ได้นะ
ผู้เดียวบ่ แต่ว่าปากนะตายตายไปแล้วจังมาอยู่
ถึกจั่วแล้วนะ
โอ้ย
อืม
<laughs> ขุดเอามันเบิดนี่ ตัวนี้นะ มันบ่แซ่บดอก
ลงหลายคนก็ยังว่าฉีปุก
โอ้
เนาะเฮ้ย
อืม
ดำละตาเปีย
โอ้ย เขาก็อยากได้เรือนใหม่เนาะ อ้าว
เจือนเบิ่นนะเฮ้ย
หือ
เจือนไม่ได้ค่ะสิปล่อยถ้าน้องเขาไปจะมาเจือน
เอาไปยังสีทม
ทุ่มก็จะปีได้
จักปีใดเขาสิถมเฮ้ย แต่ฉันน่ะฉันยังสิขุดขึ้นอยู่ <laughs>
แต่ว่ากันสีทมแล้วก็เจือนมันเลยเป็นอะไร
บ่ได้ ฉันสิขุดขึ้นได้ ฉันอยากได้น้ำได้ เบิ่งนี่
โอ้ ยผมจะอนามัยไปมาพังกี่เท่านี้
ถุงขนม อืม อย่ามาหาเว้า
ไปบอกจำเงิน
นี่มาหาขุด เออ ตัวนี้มันเบิดละ เบิดละเฮ้ย เอาเฮ้ย เอามันเบิดคือมันเธอนี่
ไอซีนอนซีตื่นเลยแหละพี่น้องโอ้ยของมีของมาอยู่ผีสองตัวนี่กูบอกมาจากเพื่อเชื่อ
เออ ยังหากินมันอยู่
หากินมันจ้ามื้อหน้าฮะเรากินป่ามื้อนี้ฮะเรากินมันจ้า
โลกแน่อาจอยากในสมองนี่ก็โลกเอาแต่เชื่อมัน
อืม
สิไปดูบ่ พี่ตั้งพี่เบิ่ง เบิดเบิดเบิดแล้วบ่ เหือถิ่มแล้วพี่น้องเครือมันตัวนี้ มันบ่แซ่บ
โอ้มันมันขาดก่อๆอยู่
อ่า
โอ้ยจะโดอยู่ ที่เหนียวเนาะ
อืม เนาะมันนี่ก็มักดินเหนียวเนาะ
บอ
เราสิเอาเบิดเครือเอาทั้งเหงาเอาทั้งหมาก เอาทั้ง แนวกินพร้อมเรา
เบิดแล้ว
นี่
เก็บเอาได้อันอาเอาเมื่อวานไปปลูกนะนี่นะ
นี่บ่แม่นอันนั้นมันบ่ตุ้ยๆนี่นะ
นี่นี่นี่หัวประจักนี่
นี่ถ้าปลูกภาคนี้ไปจะปลูกมันพริกดิดกกับเธอเขาก็ทิ่มนี่นะเอาเอาไปวาดเลยนะ
เมนบ่หัวนะ อ่ะคิดถือว่า
กินสะอาด มากิน
<laughs>
มันมันอันเนี้ยมันแม่งเลยมันบ่ได้คือมันอันนะเจ้าไหนยามนี้นะ
ไปเบิด
โอ้ยมันกับแม่งคือกันนั่นแล้ว
บ่ตัวนี้มันแมงอันนี้นั่น
แม่งก็เอาโลด
อีแตกยังสามงาบอยู่ที่นั่นจ้ะ
จักแล้วเฮ้ยจะก็พูดเบิ้ง
แตกดินทมเขานี่
อันนี้ก็เสียบจูดไพ่ทีมอยู่
แตกบ่ได้เครือมันแต่แตกกับโพดโพดเด้อ
เอาทุ่งมาให้
มาก็จังมาเอาอะ
เออ
เอาทุ่งมาให้เราเลยเฮ้ย
ที่ไปซะจังว่ามาก็จังเอา
เอาว่าสิไปบ้านคึมเธอชวนคนไปบ้านคึมเฮ้ย
ไปบันทึก
ไปเฮ็ดหยัง
ถ้าสิฮู้จักน้ำเธอ
ไปเอาเงินบ่
บ่จ้างน้ำอาด
บ่รู้
โอ้ย มันมาชวนไปแต่หมู่บ้านหอบ่ได้พิษบ้าเด้
ส่วนไปแต่เมื่อวานนี
อมืดพ้นป่านนี่พ้นตกจ้าๆสิมาชวนกับไปหาลอยเปียกบ่ได้ว่าเด้อ
้ มาว่าพ้นตกกับลุงก็กันนอน
พอจะคลิปเคิบก็บ่เห็นกันลงเนาะนอนผู้ใดก็ได้ เธอก็เข้าไปซ่องของอาร์ตีตี้กันมิดซีรี
สิลีจ้าไปถ่ายคลิปในไซกระบอได้พี่น้องโอ้ยจะกิบไปหาถ่ายอีซังให้เบิ่ง
โอ้โหไปหาสะเลาให้มันลง
อาร์ตจะก็ไปเอาอันทุงมาให้เราเนี่ย
ไปเอาทุกอย่างมาแล้วแม่
อ้าวเพราะว่าข้ามาจะสิเอา
เอาเก็บไว้บัดมืดเพื่อที่จะมาเก็บโอ้ บัดมืดเปิดบ่ได้อยากดับได้ได้มันเผ็ดแต่ว่า
เด้ปลูกไว้ไหมเดี๋ยวตั้งปีนะ ท่านน้องผม
เพื่อจะไปว่านไว้ฮะ
มันเบิดแล้วอันแต่ของเจ้ามันเบิดแล้ว
พริกนะมันตายเบิดบางแดดนะแต่มันก็สิปรุงอยู่ปตรงนี้นะ
บ่อันตกเจ้ากามันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วหังมันยังน้อยหังหมดงาวไปกินเครื่องนึงยังบ่พอออกไปว่านไปอีก แต่ถ้าคอเขามาเท่านั้นก็กินที่แตกจนเบิดพ้นไปกินอยู่เงาของไผ่ หางมันออกหมดแล้ว
โอ้ยปูอันนี้ก็คือกันเขายันมากอัน
อืม
มดแดงไฟนะลาตุ้ตะอันจะสิย่างจักหยัง
ก็เกี่ยวเนี่ยใจสิขาดแล้วเขาน่ะก็ได้ อยู่ในนั้นมันเหลืองละ
โอ้อันนี้คือกันนั่นแหละมันลุ่งยงโยยงเยะเบิดแล้วบ่ได้เข้า
เกี่ยวแล้วมันสมังครับมันนะกับ
พังเบิ่งมืออื่นค่ะมัน อัน
เขาพอดีเกี่ยวเพราะว่าบ่เกี่ยวมันตะกี้พอทางเข้าบ่พอดีเกี่ยว
แดดออกนะเกี่ยว
โอ้ยกระป่นมันมาก่อนหน้าคุณก็คือกันแล้วมันลงคือกัน
กันนายแน่
โยเขาก็บอกว่าเกี่ยวโลดตู้เกี่ยวโลดจ้าผัดว่ายังมีสุก
เออก็แน่ว่าเกี่ยวเลยก็สิได้น้อย
นะอาร์ต ข่าวพ่อเกี่ยวอะไรยังมีสุก อ
แม่นเกี่ยวเลยืตั้งแต่มื้อเจ้าไปนั่นแหละ
ม
โอ
ก็เลยมานั่นก็ได้ฮื้อหลายเติบอยู่นะ
้ยจักสิเอาไปอีกอย่างกระโดนี่เอาแค่ขานี่ก็พอแล้วนี่
เขาสิเจ้าสิไปปลูกดอน
เออโดนกระโดดนี่ดอกมันบ่ได้คือปูอันนั้นมัน
ยาไปจับเอา
เอาเขาเจ้าสีซับเอาตัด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 เอาเฮ้ยแล้วแต่เขาเจ้า
ผูกจุ่มมาเสือก งัวมาผูกกับแกลากมาตั้งแต่ที่ทูเมื่อ
นี่ตัวนี้มันบ่ได้ได้แล้วปูมันเป็นดวงเข้าบ่เลย
เก็บเอามันใหญ่
จะแม่นเพชรป่านนี้ก็ยังมาที่แตกจนเบิดนูนมันทั้งกูนะ หมดงามมันนี่นะ
<chuckles>
จะจะได้กับบ่ได้ยังบ่ กิน
สิเมื่อกล้าไว้เอาแนวมันก็จะแม่นสาคือมากินจนเบิด
อืม เจ้าแบบก็สร้างบ่กิน
ว่าจะได้ตัวมาเป๊ะๆ
อันนี้มาเกี่ยวปุ่มคือห้องข่อยนั่นได้เนาะ
เนาะ
ผู้ข่อยปลูกแต่วังหันนะเนาะ
มันเผ็ดอยู่บ่
นี่
โอ
อันนี้นะ
บ่จะตุ้ย
โอ้โฮ
้ยกันมักพริกบ่เพชรไปสิเป็นว่าปลูกกัน
<chuckles>
อยาก
เบิ่งได้กว่
เออ
ได้ตัวเป๊ะๆง่ายๆนั่น
า
เออ
ง่ายๆนะแม่มันสิบ่มีแนว
โอ๊ยจักสิใหญ่แนวใดเนาะ อันนี้ก็ปลูกใส่อันโนนบักหินแห่ ใส่มันใหญ่แต่ใด
มันสิบ่มีแนวมาง่ายๆแน่นเฮือนบ่เคยปลูกในพักนั้นลูกไอ้นั่นหมากบักยาวๆหนึ่งโท
อือ
อีหยังนี่บ่แล้วแหละมันอันนะ ข่อยไปเล่มมาได้ที่หน่อยเลยยันมดเราไปกินเบิด
ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะมันบ่ขึ้นเลยนะ
นี่มันออกไว้นะคันปลูกแล้วนี่
เฮ้ย
วานนะมันออกไว้
มันบ่หาวมันสิออกบ่
โอ้ยมันออกกว่าหมักแดงเด้อ
อะไรก็ได้
คันเว้าอันนั้นเพิ่นเนาะวัดปูใส่กระโพดคืองามจ้ะ
นี่เฮ้ยมักหาว
บ่ได้รดน้ำก็ได้
โอ้คือเหลืองๆเออ
อืม เอาอันนั้นเฮ้ย นั่นน่ะนะ อืม ปุ โอ๊ย อยู่อันแคมกกกล้วยพู้น หม้องอันเป็นตาสิได้กินน่ะเฮ้ย เป็ดเพิ่นออกมาแล้วเบิด
โอ้ยเมื่อวานสมนาตายทำไมสมาหอดจุดอยากตายแท้
เมื่อวานนี่นะอลีได้นอนเขารออยู่
ป่านนักขังจ้องจะสิขังนักตายยังหอดป่านนี้
เดี๋ยวให้เลาอั่นเอากระสอบมาเก็บเอาอันนี้นะ
มือแรงก่อนสิเก็บ
อืม
มามือแรงก่อน
น่ะ
โอ้
<laughs> ตัวให้นำเด้อ
เอ้าขอยกระย่านยางมันยางมันติดมือข่อยจนมือข่อยกำเนาะ
มันกั้มสะบอนนี้น่ะเออ
เออ
มันแดงจึ่งครึ่งอยู่
อย่างเนาะ
ไปฟ้านี่แล้วนั่งนับ
มา มาซิมเบิ่งดูหวานนี่ สิให้ซิมเบิ่งนี่ เฮ็ดแล้วก็ เฮ้ย เฮ็ดทีแรกก็งามอยู่เดะเฮ้ย สี ขาวเนาะ
อืม
สีเหลืองเฮ้ย ออกมา โย่ ก็ตักถั่วดำใส่ก็ น้ำมันก็บ่เบิดหั้นเดะเฮ้ย ตักไปตักมา อื้อๆๆเย็นลงซะว่ะ คือว่าบ่ได้มีน้ำ
แล้ว
ดำจ้า เออ
บ่ได้ยัง
บ่ได้หยัง
เดี๋ยวเรารอแต่ผลนี้แล้วพอตัดแล้ววะ
พอบ่ได้ละ มาซื้อสิกำกะแซ่บ
อืมแต่มันแข็งแล้วกัดกอดกอดกอดลง
เนาะเดี๋ยวจุดกับปริญญาโสดเนาะ เดี๋ยวชีวิตมันขนาดนั้น
ย่อแขกย่อโคนก่อนพี่น้องเอ๋ย มา
มันสิแตกมาแล้วมันจะกินเม่นกินบ้านเขาเฮ็ดอะไรกินเลยนี่
เข้า มีมักเล่นอยู่
บ่ มักเล่นบ่ทันอันนั้น
เฮ้ยมันมาโบดหรือว่าเขาก็ไปขี่ตะโป
บ
โอ่
อ่ะ
เฮ้ย
้ยหน้าป่านนี้มันสิบูดบ่
มันกำจังเนาะมันออกสีโอวัลติน
ไปกินที่ดำจะต้องกิน
ต้มนั่น สองสามชั่วโมงอันถั่วดำนั่น
นี่หยังอันนี้นะ
เห็นแล้วบ่มาก่อน
มัน
มันหยัง
เอากับมันที่ตัวยากนั่นดิ
เออ
มันข้าวโพดมัน
มันต้องมาก่อนเนาะ
อันใด
โอ้ยมันใส่ตู้เย็นมันก็คืนละ
โดนี่
ใช้ตู้เย็นแล้วมันก็อยากจะแข็งจักหน่อย
เบอร์ เข้ามาน้ำมันอ่อนจังหนึ่ง
อันใด
นี่แหละโดนี่จะเฮ็ดหวาน
โอ้ยของกะมาเจตุ้ย คนเฮ็ดสวนเฮ้ย ทุกคนผักงามแล้ววะเนาะ
ก็งามแต่ว่าบ่ได้เห็นหัวเห็ดชวนนอนตีอยู่ตรงน้ำมือเลย
ไม่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเนาะฝนตกเลย
มันแบบคืนเหรอตัว มันต้องอุ่นอีกบ่วะ
พอร้อยแล้วว่าน่ะเฮินไปนะ
หยัง
เอาจ้ะนะ
โอ้ยในหกสิบห้าสอบเขาว่า
หกสิบห้าสอบจ้านานเดียวนึง
น้อยเดียวหาไก่ยังจนสิบ่ทุ่ง มึงเขาแกะมาเข้าไปมาแต่ว่าหาหกสิบนั่นเนี่ยมึงชอบจำให้
เพราะว่าบ้าน บ้านเกี้ยวเขาคือสิไหวก็ดำอยู่เนาะ
เออ
เอาเขาตัดเอา
บนตัดเอาน้ำเด้อ
เกี่ยวน้ำมือนึงกับเศร้ากับบ่ได้ช่วยดอกเล่นตัวนั้น
เป็นแสบๆนั้น
คือกับมือเดียว
ปานนะว่ายับเกี่ยวมือโอ้ยจังยามได้
อี แต่ไม่ว่าเกี่ยว
เจ้ากับสิตัดบ่
เกี่ยวก็ไปซื้อเครื่องมาแล้ว
อืม
มาเห็นที่เคยตัดเราตัดแล้วของเราข่อยว่ามันนำตอนยางตีนี้แค่นั้นเนาะ
อืมได้เลย
แต่คืออยากได้แต่ว่าเห็นเขาตัดเงี้ยนๆอยู่
อืม เป็นยังไง
หน้าโค้งน่ะก็ซุกมาแล้วลงมาแล้ว
หน้าพูดได้
เออก็เดี๋ยวว่ามันบ่ทันก้มซุกมาแล้ว
เอาเป็นข้าวดอกมันก็ชุกไว้เหรอวะ
ซุกหลายคน ลุก วางกลางหมดซองแถวนะลุกวางกลางหมดซองแถวโค้งโมงหน่อยนะลุกหมด
มันอะไรมันเป็นพยาธิเหรอ
มันเป็นยังไง
มันนั่งหมดกูให้
มันเนาะมันบ่ยืนบ่
หากแต่ว่า
ของตัวเลยจะเฮ้ยคือว่าตัวละเสียจะมาสุก
ลูกบ่ดงแล้ว
สุกมันบอก
นอนถ่าแล้ว นอนอลีเฮ้ย
กกอ้อเข้านะฝนตกวันนี้มันแห้งค่ะมันก้อยไว้
ทั้งเทิงนี่นะ
แต่ว่าพ้นมาแล้วนี่มันก็สิคือสิเบ่งให้เกี่ยวกันตอนในแต่หยอกมันก็สิเป็น
นอนตอนตั้งแต่อยู่อย่างมานอนดื้อ
มันมาเลยพี่เจ้า
พอหาว่าเข่านั่น
จังน้อยแล้วมันจะออกเงาะหาห่วง
ทั้งลุ่มชุดอะไรนะครับมันก็เป็นเข่าอยู่แหละครับทั้งลุ่มน้องชายลงไปจังน้อยนี่แต่เชื่อมเทงเขาลงไปนะมันบ่เป็นเขามันนั่ง
นอนทำรัง
ตรงกลางนะครับคือฮอตโมงน้อยแล้วมันนั่งเบิร์ดแล้วแต่นะ
ทำเอาข่าว
แต่ แต่ห่วงมันกับนี่อยู่
นี่มันคือเจ็ดตัวนี้บ่
มันบ่วงเฮาอันนั้นล้างแล้วมันเบิด
พวกมันก็ตั้งอยู่ตัว ตั้งแต่อุกอังแต่มันสิลงแล้วพวกออกจากบ้านไป
มันมันเนี่ยมันมันเบิดแล้วมันลงอันเซกองมันยังเซกอง อายุ
เบิดแล้วละอื่นนี่แหละ
เบิด เบิดกับมืออื่นตอนเช้าผู้จังสิเบิด
อืม
ยาก
ตอนค่ำผู้ตอนเช้ายังสิตกอยู่ตกโลด
ยาก เกี่ยว
มืออื่นนี่ข่อยยังบ่เฮ็ดแต่มืออื่นนี่ข่อยนำแล้วบัดนี้
อืมก็ยังบ่เฮ็ดอันถามมันแห้งเจ้ากัน
เฮ็ดข่อยนี่ บ่แห้งทั้งพื้นก็ยาก็แล้วมันแห้งทั้งเทิงข่อยสินำมือ
อ้ายโทรมาอย่าว่ามึงออกมาเป่งเด้อน้ำน้ำมึงเลย ไม่ได้ออกไปเป่ง
แต่ก็สิพันแต่มื้ออื่นนี่แหล้ว
เรียกเพิ่นบ่ได้ตื่นมาแต่เช้า
เมื่อเช้ามันไม่เป็นตะตกไหน
หนึ่งข่าวแล้ว
นำเลยแหละ
ข่าวเพิ่นว่า เกี่ยวข่าวเฮ้ยลูกลูกลูกเพิ่นว่า อืมสักพักเฮ้ย
อืม
จูอ่ะมาเออ
เกี่ยวกับอีดอกไฮเดรเกี่ยวบัดให้กระแบกเขามาไว้ในตุน
อืม
อืมหาเหยียบกันได้
กูก็จะตากย้ายอยู่นะเฮ้ยคือเสือนี่เนาะ
อืมบอกให้ผูกคอตากตัวในเงามันนั้นยังไข่กว่าหัวผูกคอ
ความเฮือนนี่
แต่เข้าบรรยากาศก็ยังเคี้ยวหลุมๆแล้วก็ยัง มัด อยากอยู่ในการตกยังเคี้ยวหลุมๆ
มันก่อนจะให้บ้านได้หุ่นนะ
น้องให้เดี๋ยวให้น้องแล้ว
อืม
มันก็ระยะฝนตกระยะมันห่วงมันแช่น้ำ เลยแกเออเกี่ยวซะ เปียกสร้าง
หน้าปกก็ยังมีน้ำ
มันบ่อยากเบิร์กปานใดใส่ถั่วดำ เป็นอะไรคุณนาย ได้อยู่บ่ พี่กำก็แซ่บอยู่
โอ้ยมันคือฮ้อน มันเหงื่อย่อยซาๆแล้วมื้อนี้นะ
มันใกล้ให้มันซาเออ
มันเอาคนบ่มันบ่คือบ่สมว่านนี่ว่านนี่คือเย็นตายแท้
อืม
ลมวีๆเลยมื้อนี้ข่อยบ่ลม
คือเพิ่นจะไปบ้านเอซีพี่น้องแต่ว่าข่อยก็จะไปไป เฮ็ดหัวตัวนี้ ให้มันแล้วแล้วก็ว่าอยากออกไปเบิ่งหน้าหรือสิไปซื้อผ้าสแลมมา คุมต่อหรือจังใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้องเพิ่นมาแวะ <coughs> เบิ่งข่าวเบิ่งน้ำเบิ่งหัวเบิ่งสวนนี่แหละ
บ่ได้มาเว้ยอ้าวของกินนะ
แล้วแวะเอาผักเอาหญ้าแล้วแวะป่นเครือมันไปปลูก
เออ เนาะว่าจะเออที่มาห้องมาซีมมันเป็ดพ่อใหญ่พอสิกินละบ่หรือได้เนาะ
จ้า
ผมไม่เป็ดเด้อ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายด
จ้า
ี